มีแผล มีแผล เรียกยิบแต่ปุ้ยนี่
อ่ะ ไปอะ ไปอะ แต่ใต้ วันนี้ก็มาตัดปาล์มนะคะ แต่ก็สังเกตแล้วดูแล้วตรวจสอบแล้ว ปาล์มไม่ค่อยมีค่ะ ยังไม่ค่อยสุก เพราะมันเป็นแรกเริ่มของปาล์มอยู่ ยังไม่ค่อยสุก ยังไม่ได้เลย ตรวจสอบมาครึ่งแถวแล้วได้ตะลายเดียว <coughs> เอ้ย มาเจอเห็ดนี่ โอ้โห อามอะไรอย่างนี้ นี่ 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 โอ้โห นี่ ดูสิกี่ชั้น นี่ นี่ ดูภาพไกลๆแบบนี้ กี่ชั้น นี่ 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 เวียนรอบแบบนี้เลยนะ รอบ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 มานี่ นี่ นี่ ถือว่าเยอะมาก ปาล์มต้นนี้พอเริ่มเป็นดอกนะคะ ยังพอเริ่ม ดู นี่ ดู ดอกใหญ่มาก นี่ ดูขึ้นมา ใหญ่มาก ตรงนี้มีหรือเปล่า ดูสิ ไม่เห็นมีเลย ไม่สุก ไม่สุกแต่โดนกินไปแล้วขนาดจะไม่สุกสิโดนกินแล้วพอเริ่มสุกมันก็กินไปครึ่งลายแล้ว ยังไม่เหลืองไม่แดงเลย กินไปครึ่งกินแล้ว เริ่มกินแล้ว เริ่มกินแล้ว ยังกัดตังตัดไม่ได้แบบนี้ อันนี้ได้นะกินไปดู ยังแดงไม่จัดเลย นี่ดู มันเริ่มกินแล้ว นี่ได้ยังอันนี้ อ๋อ อันนี้ได้แล้ว อันนี้ได้แล้ว มันเริ่มกินไปดูดิ จมดอกไม้แล้ว ไม่ตัดปาล์มแล้ว ไม่มีปาล์มไม่ตัด ดอกไม้ แต่ต้องฟันทิ้งนะจ๊ะ เนี่ยนี่ พอสุกแล้วตา ปันกันกินกันหมดนี่ นี่ มาดึงออกจากหั้นแล้วพอสุกมันกิน อย่างเหลือแต่เครือนี่ กินจริงนี่ กินเหลือแต่เครือนี่เห็นไหม เพิ่งกินนี่รอย มันกินหมดนี่ ยังเหลือแต่เครือจริงๆ เรามาตัดกันเนี่ยนะหมดแล้ว นู่ มากินนี่ นี่ ป้ามากิน นี่ครั้งที่สามนะคะ ได้แบบนี้ ครั้งที่สาม นี่ ครั้งที่สาม มันตัดยากแต่ว่า มันตัดยาก มันมีสองลายใช่ ลายเดียวเหรอ
เยอะเลย
ถ้าว่ากองสองลาย สองลาย หมดแล้ว ลายเดียว
ไปแบบนึง